ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตอนนี้สามีของฉันจะฟ้องพรบ สามีบอกว่าจะฟ้องพรบคอม ฉัน โทษฐานที่ แอบถ่ายแล้วก็ เอาหน้าและเสียงเนี่ยไปลงโซเชียลมีเดีย กูบอกกูไม่ได้ลง ฉันเนี่ยไลฟ์สดอยู่แล้วจู่ๆเธอเดินมา พอมันเป็น คนอื่นตัดไป ใครก็ตามแต่ที่ตัดไปมึงเตรียมตัวนะฟ้องพรบคอมนะเดี๋ยวณัฐพลจะฟ้องพรบคอมนะมึง ใครตัดไปวะ กูก็คุยของกูภาษาผัวเมียแล้วใครตัดไปวะ ฮะใครตัดไป พวกกูก็คุยกันอยู่ภาษาผัวเมียก็คุยกันแบบนี้ เขาก็มีไอเดียอะไรเขาก็คุยแล้วใครตัดไปวะ เขาปรึกษาหารือกันปัญหาบ้านเมือง ใครตัดไปอีเจ๊พวกนี้เนี่ยมันจริงๆเลย มันไว้ใจไม่ได้แล้วคนดูเป็นแสน 400,000 800,000คนดู4 ล้านคนแล้วตอนนี้ถึงหูผู้บัญชาการทหารสูงสุดหมดแล้ว ถึงหมดแล้วตอนนี้ ถึงหูนายกรัฐมนตรีถึงหูผู้บัญชาการทหารบกทหารแบก ผู้บัญชาการทหารตะลองตองแตง ตอนนี้ถึงหมดแล้วตอนนี้ถึงชายแดนคแมเลยตอนนี้บรรดาพวก นายสิบร้อยเวร สารวัตรจ่าดาบ ที่แบกปูนแบกปืน ที่แบกพื้นอยู่ในเขตเสี่ยงภัยอันตรายขอบคุณคุณนัทหมดเลยตอนเนี้ย จริง โทรศัพท์มาขอบคุณคุณนัทหมดเลยตอนเนี้ย พวกทหารที่เสี่ยงภัยเสี่ยงตุยอยู่ตรง ตะเข็บชายแดนทุกชีวิตขอบคุณหมดเลยตอนนี้ ขอบคุณคุณนัทหมดเลย พูดแทนใจพูดแทนเสียงในหัวพูดแทน ผู้ทหารชั้นผู้น้อยทั้งหมดแล้ว นั่นคือเสียงในหัวของทหารชั้นผู้น้อยที่เขาไปเสี่ยงตุย ทหารเกณฑ์ทหารนายสิบ ทหารที่จะต้องไปคุม ลูกน้องอีกทหาร1 คนคุมลูกน้อง10 คนต้องไปเสี่ยงตุย เขาบอกว่าคุณนัทได้พูดแทนเขาหมดแล้วถือว่ารับทราบนะนายก ถือว่ารับทราบนะผบ.สูงสุด ถือว่ารับทราบนะผบ.ทบ.ถือว่ารับทราบด้วยโดยทั่วกันนะ ถือว่ารับทราบอ่ะ เดี๋ยว
เกจิอาจารย์
แล้วมึงคิดไหมว่าทั้งโลกแม่งสนใจมึงไหมอ่ะทั้งโลกแม่งไม่เคยสนใจเราเลยไอ้เหี้ยแม่งจ้องแต่มึงกับมึงจะไปแคร์เหี้ยอะไรล่ะ
เชื่อแม่ง มีแต่คนเอาเสียงเขาไปลูบคุณนัท
มึงเอาแต่เดินดมขี้หมาเขมรอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
เอาเสียงไปลูบอ่ะ
มึงลุกมันไปสิ กินดินแดนมันเข้าไปให้แม่งมาร้องขอ ไอ้เหี้ยมึงรอแม่งมายิงดินแดนเราแล้วเราแม่งก็ไปร้องขอก็คืนเถอะคืนเถอะคืนพ่อมึงอ่ะก็มันจ้องจะฮุบ มึงต้องลุกไปเลยไอ้เหี้ยกินดินแดนแม่งเข้าไป เวลาลบเขาลบกันอย่างนี้ลบกินดินแดนแล้วก็ให้มันร้องขอค่อยถอยคืนไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอาแต่แค่นี้แค่นี้นะคะสุภาพบุรุษไอ้เหี้ยทหารก็ตายหาไปเท่าไหร่ล่ะไอ้พวกของแท้ก็นั่งออกทีวีกันไปสวยหรูคนมาตรการไอ้คุย คนตายไม่ได้พวกมึงมึงนั่งห้องแอร์รองเท้าเงาไอ้สัตว์เขาเปื้อนโคลนไปหมด
เออ แม่งดังมากเลยคลิปเนี้ย
มึงออกปฏิบัติการอะไรโดนขี่หมาไอ้สัตว์ เขายิง10 นัดมึงก็เอาไม่ได้สุภาพบุรุษตอบโต้ก็ที่ตอบโต้พ่อมึงเถอะมึงเห็นไหมว่าสังคมโลกเขาสนใจมึงไหม
สวัสดีค่ะ
เคยมีสังคมโลกประชาคมโลกเขาเข้าข้างมึงไหมไอ้สัตว์ มีใครเข้าข้างใครบ้าง มึงต้องพึ่งตัวเองไอ้เหี้ยมึงต้องรู้แม่งไปยึดแม่งเลยแล้วก็ร้องขอให้แม่งมาเจรจา มึงดูอเมริกาไอ้เหี้ยบุกอิรักบุกอัฟกันแม่งสนใจใครที่ไหนไอ้สัตว์ แล้วมึงจะบอกอย่ามึงมาบอกว่าแม่งประเทศใหญ่ไม่เกี่ยว ไอ้เหี้ยนี่ข้างบ้านกูกูทะเลาะกัน มึงเลิกสักทีเลยไอ้เหี้ยไปดูการโดนขี่หมาของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเดินตามเขมรต้อยต้อยเขมรยิงเรายิงก็แล้วมึงคิดไหมว่าทั้งโลกแม่งสนใจมึง
นี่ไม่ใช่สี แต่ฉนวนกันความร้อนและเคลือบกันน้ำ สามารถใช้งานได้บนทุกพื้นผิว
มึง คืนเดียวแม่งดังตูมเดียวอ่ะ ตอนนี้ผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วกูดังกว่ากูอีกอะตอนเนี้ย <laughs> โอ้ย กู เดี๋ยวนี้มึงเข้าใจยัง อ่ะว่าไงอีช้อยแล้วมึงทีนี้มึงเข้าใจยัง ผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วกูเป็นไงทีนี้มึงเข้าใจกูยัง แล้วมึงเข้าใจกูยัง กูอ่อมไม่ได้ น้อยไม่ได้ อ่อนไม่ได้เข้าใจยัง มีคนบอกว่าใครคะเอาอีนี่มึงไปอยู่ไหนมาอีสึงตึง มึงไม่รู้จักว่าเสียงเมื่อกี้เสียงใครมึงไม่รู้อีกเอาอีนี่เอามีใครส่งเคราะห์หน่อยสิเสียงเมื่อกี้เสียงใครส่งเคราะห์เขาหน่อย
ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงครับลุงครับ ใช่
ทุกคนฟังนะ ฉันจะสรุปให้ฟังว่าประเทศไทยเราอะ ยึดคืนดินแดนตรงที่มันยึดเราไปอะ ได้คืนมาตรงไหนบ้าง เดี๋ยวด็อกเตอร์จะ เล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะเล่าให้ฟังแล้วก็ตอนนี้ฉันบอกก่อนนะ ดร.มัลลิกาสกินแคร์โดย Sleeping Mask อะลดราคาจาก790เหลือ690รีบกดนะ ถ้ากดไป2กล่องเราจะแถมให้อีก1กล่องนะ แต่ถ้าเกิดกดไปกล่องเดียวไม่มีของแถมนะเล่าแล้วนะอ่ะ ปักหมุดให้แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าข่าวให้ฟังไปด้วยนะ Sleeping Mask คือเป็นตัวฟื้นผิวได้ดีที่สุดของดร.มัลลิกานะ สมรภูมิปะทะระหว่างไทยกัมพูชา กองทัพไทย ชนะแล้วก็ยึดคืนที่ไหนได้บ้างแล้ว จังหวัดบุรีรัมย์ยึดคืนปราสาทตาควาย โดยการทำลายกระเช้าส่งเสบียงเนิน 350 ของฝ่ายกัมพูชา และตอนนี้ในส่วนของปราสาทตาควาย เนื่องจากว่าทหารกัมพูชาไปยึด แล้วก็นอนขี้ๆตดๆอยู่ในนั้น แล้วก็เอาทุ่นระบุยต่างๆ วางอยู่ในนั้นเต็มไปหมดกลายเป็นฐานทัพของเขา เราก็เลย ใช้ไข่ F16 ตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตอนนี้แหลกเหลวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับปราสาทตาควาย แล้วเดี๋ยวเรายึดได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราสร้างขึ้นใหม่ แต่มันอาจจะมีเศษกระดูกของทหารกัมพูชาปนอยู่บ้าง แต่ไม่เป็นไร จังหวัดสุรินทร์ช่องระยี เราได้เข้ากวาดล้างทหารกัมพูชา ตุยเป็นเบือประมาณเกือบ200 คน ปราสาทคณา เราได้ผลักดันทหารกัมพูชา แต่ก็ยังไม่เบ็ดเสร็จยังไม่ได้คุมเบ็ดเสร็จ เพราะว่าเจอสนามทุ่นระบุยมันวางไว้เต็มบุยไปหมดเลย ก็เลยยังไม่เบ็ดเสร็จ แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลียร์ทุ่นระบุย แต่ตอนนี้ก็ได้มีการใช้ไข่ไดโนเสาร์ไปตะลึงบึ้งจนราบแล้ว แต่ต้องเคลียร์ทุ่นระบุยก่อน ช่องสายตะกูซึ่งอยู่ตรงจังหวัดสระแก้ว เกิดการปะทะหนักตั้งแต่เดือนธันวาคมวันที่ 10 นะคะ ต่อไป บ้านคลองแผง ทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาแล้ว บ้านหนองย่าแก้วสระแก้ว ยึดควบคุมพื้นที่ได้แล้ว บ้านหนองจานทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาแล้ว จังหวัดจันทบุรีค่ะ ส่วนพื้นที่จังหวัดตราด เป็นความสามารถของกองกำลังนาวิกโยธินของกองทัพเรือ ได้จัดการตะลึงบึ้งบ้านสามหลัง ซึ่งเป็นกองบัญชาการทหาร ของทางฝั่งกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ 80% พื้นที่พระวิหารหรือว่าเขาพระวิหาร โดยบริเวณตรงพื้นที่ พระวิหารโดยรอบมันเป็นของประเทศไทย มันมายึด เราก็เลยจัดการ ที่อำเภอกันทรลักษณ์ทำลายเสาแอนตี้โดรน เสาแอนตี้โดรนของมันมันตั้งเสาขึ้นมาเพื่อแอนตี้โดรนของเรา เราก็มีโดรนเหมือนกันเว้ยเฮ้ย แต่ว่าเราแค่ไม่พูด แต่มันมีแอนตี้โดรนเราก็เลยทำลายแอนตี้โดรนของมันเพื่อจะได้ให้โดรนของเราไปลาดตระเวนได้ นอกจากนั้น ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี ช่องอานม้าได้มีการตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลุยบุยตะลุยบุยคาสิโนร้าง ที่มันซ่อมสม มันใช้คาสิโนร้าง มานะคะ ซ่อมสุมอาวุธก็เลยตะลึงบึ้งมัน อันนี้คือทั้งหมด นะคะ กองทัพไทยกำลังสู้รบอยู่ในพื้นที่ใดบ้าง ตอนนี้กองทัพไทยกำลังสู้รบอยู่ในพื้นที่ตรงจังหวัดสระแก้วแถวแถวช่องสายตะกู วางกำลังและกำลังสู้รบอยู่ไม่รู้ใครจะตุยบ้าง อยู่ตรงจังหวัดบุรีรัมย์ตรงแถวแถวปราสาท ตาควาย และตรงแถวแถวช่องระยี แล้วก็สู้รบอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตรงแถวแถว พื้นที่พระวิหารและจังหวัดอุบลราชธานีตรงแถวแถวช่องอานม้า นะ นอกจากนั้นแล้ว กองทัพไทยได้ยึดคืน บางส่วนที่จังหวัดตราด ส่วนการพื้นที่ที่เรายึดคืนแล้วก็ควบคุมเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันคือพื้นที่ของ ช่องสายตะกูค่ะท่านผู้ชม สบู่ดำดร.มัลลิกาเป็นสบู่แก้สิวแล้วก็ผดผื่นคัน ตอนนี้สามารถซื้อได้เอาไปแจกทหารได้สบู่ดำดร.มัลลิกาจะเป็นสบู่แก้สิวผดผื่นคันสบู่ดำนั้น ดีมาก แก้ผดผื่นแล้วก็แก้สิวได้ เป็นสบู่ที่ทำจากผงเปลือกมังคุด วันนี้จัดโปรโมชั่นขายถูกให้เพื่อทุกคนจะได้เอาไปใช้ก่อนเป็นการตลาด ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อน199 บาทจัดไปเลย
มีสีวิเศษมีบางจุดอยู่เหมือนกัน ที่ก็มีรายงานมานะบอกว่าคือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางจุกโกกีหรือเปล่าที่จะเป็นด่าน คาสิโนเก่าแล้วพอไประเบิดตรงนั้นน่ะปรากฏว่าเขามีรายงานบอกมีคนจีนที่อยู่แถวนั้นนะคะแถวแถวคาสิโนอ่ะว่าบาดเจ็บแล้วก็เลยบอกว่าทางสถานทูตจีนที่อยู่ในกัมพูชาเขากำลังติดตามประเด็นนี้อันนี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุแทรกซ้อนที่อาจจะต้องเพิ่มความละเอียดอ่อนหรือว่าเพิ่มความระมัดระวังขึ้นหรือไม่ในการที่จะปฏิบัติการ
ระวังพ่อมึงสี่ควายอีนักข่าวอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ด้วยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย เอาเข้าจริงนะทางกัมพูชาเองก็พยายามที่จะ ให้ข่าวในแง่ที่บอกว่า
อย่าพยายามแสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะอีพวกผู้ประกาศข่าวในช่องรัฐทั้งหลายอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัว มึงจะมาทำแบบดร.มัลลิกาไม่ได้หรอกแสดงความคิดเห็นส่วนตัวได้เพราะนี่เป็น TikTok ของฉันเองแต่สถานีโทรทัศน์ช่องรัฐทั้งหลายอย่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเข้าใจที่พี่พูดไหมจบ นะ
คือตัววิ่ง อย่าง BBC อ่ะ
ชอบแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้ความตึงเครียดอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับย้ำนะ จุดหนึ่ง
อันนี้แสดงได้
นะครับ กัมพูชาเนี่ยใช้เป็นโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีทางการไทยค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักนะ แล้วก็จุดสำคัญก็คือว่า วันนี้ย้ำทั้งหมดเลยนะครับว่า ในพื้นที่3อำเภอของจังหวัดตราดทั้งที่คลองใหญ่ ทั้งที่บ่อไร่และก็ทั้งที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชม พยายามอย่าดื้อและก็อย่าเสี่ยงนะครับเพราะว่า ยืนยันว่าวันนี้ที่ค่อนข้างหนักนะคือที่จังหวัดตราดจริงๆนะครับ ท่าน ผู้ชมฮะพื้นที่3อำเภอนะอำเภอเมือง บ่อไร่
ของโฆษกทหาร
นี่คือภาพ
แล้วก็คลองใหญ่คือ3อำเภอเดิมแต่ว่า สำคัญตรงที่ว่าในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยขีดเส้นใต้จุดแดงคือตำบลชำรากตะกาง ท่ากลุ่ม แล้วก็แหลมกัดนะครับชำรากตะกางท่ากลุ่มแหลมกัดสี่ตำบลนะ เรามีทั้งกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนคอ ลงมาในพื้นที่ถนนหลักเต็มไปหมดนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ พยายามอย่าดื้อนิดนึงนะครับสำคัญมากวันนี้10 ธันวาคมที่ตราดถือว่าสะอาดจริงนะครับ ท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้ความตึงเครียดอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับย้ำนะ จุดหนึ่งที่บ้านชำราบนะครับ กัมพูชาเนี่ยใช้เป็นโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีทางการไทย
ได้หรือไม่ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะบอก
นี่คือภาพ
อภิวัฒน์อัปเดตด่วนครับทุกคนครับล่าสุดมีรายงานว่ากัมพูชากำลังล่าและเก็บข้อมูลโซเชียลมีเดียของทหารไทยอย่างเป็นระบบนะครับโดยมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชาวกัมพูชาค้นหาทุกโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของทหารไทยนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลส่งต่อให้กับฝ่ายทหารกัมพูชาโดยพฤติกรรมที่สำคัญก็คือพบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยที่พูดไทยได้จะปลอมบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นรูปผู้หญิงสาวนะครับเพื่อมาล่อ add เป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียของทหารไทยหลังจากนั้นก็จะลวงให้ทหารไทยบางรายเนี่ยขอข้อมูลส่วนตัวเช่นขอที่ตั้งของฐานสังกัดค่ายหรือแม้กระทั่งบ้านเลขที่นอกจากนี้ยังขอคลิปและก็รูปภาพส่งต่อให้กับทางกองทัพเขมรนะครับเพื่อใช้ประกอบการยิงอาวุธปืนใหญ่ปืนคอรวมถึง BM21 ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องเตือนให้กับทหารไทยสายเกรด
ถ้าคนเลี้ยงมันดีแต่ไม่รู้ขั้นจากโรงพยาบาล
เปลี่ยนพื้นธรรมดาให้สวยขึ้นด้วยแผ่นปูพื้นนะคะ ตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปร 11 ชิ้นอยู่ค่ คือตัววัสดุก็แข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝน ขนาดของแผ่นจะอยู่ที่ 30 เซนคูณ 30 เซน กันลื่นนะคะทำความสะอาดได้ง่าย คือเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ มีตัวล็อกทั้ง 4 ด้าน กดลงก็ประกอบต่อกันได้เลยค่ะ มีหลายสีให้เลือก สีที่เราเลือกมาจะเป็นสีเหลืองไม้มะนาวนะคะ ปูพื้นสวน หรือนำไปจัดสวนตามระเบียง ปูในห้องน้ำก็ได้ค่ะ กันลื่น ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวยังไงลองปักพิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างให้ค่ะ เปลี่ยนพื้นธรรมดาให้สวยขึ้นด้วยแผ่นปูพื้นนะคะ ตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปร 11 ชิ้นอยู่ค่ะ คือตัววัสดุก็แข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝน ขนาดของแผ่นจะอยู่ที่ 30 เซนคูณ 30 เซน กันลื่นนะคะทำความสะอาดได้ง่าย คือเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ มีตัวล็อก
วันนี้น้องมดจะพามาปูหญ้าเทียมตรงโรงจอดรถบ้านสวนกันหน่อยค่ะ เพราะว่ามองไปรอบๆนะคะ เขียวหมดเลยค่ะ ก็เลยอยากจะให้พื้น
ทั้ง 4 ด้านกด
ที่ขายของ7 วันได้800 ล้านบาทถ้าเรามองเห็นโอกาสตรงนี้เงินมันก็ได้ไปจีนมันก็จะไหลมาสู่ชุมชนของไทยเรา ผมไปเดินงานโอท็อป สินค้า SME ไปเดินงานสินค้าวิสาหกิจชุมชน ซึ่งมีสินค้าของดีอยู่เยอะมาก แต่ของก็ขายไม่ได้แต่งานถูกจัดออกมาในระบบแบบ
นะพี่ทักมาได้เลยนะครับ สอบถาม
ถ้าคนผมบางอะค่ะหัวล้านเนี่ยลองใช้ตัวนี้เลย มันจะช่วยให้กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม ขึ้นเลย ใช่แล้วก็
ที่กองฝักบัว น้ำสะอาด
อย่างเดือดเลยครับ เสเบิร์ดได้วิเคราะห์สถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชารอบนี้ โดยมองว่าฮุนเซนกำลังจนตรอกและกำลังตกที่นั่งลำบาก ทั้งศึกภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ โดยวันนี้ 11 ธันวาคม 68 เสเบิร์ดพลโทวันชนะสวัสดีได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับโดยระบุเอาไว้ว่าข้อความฝากถึงฮุนเซนพ่อฮุนมาเน็ตข้อแรก
ว่าเขาจะสนิทกัน
วิเคราะห์ภูมิประเทศแนวปะทะ ฝั่งไทยเป็นป่าและภูเขา
แต่ยังไม่อยากหาจน
การตั้งฐานทหารจึงอยู่กับป่า ส่วนฝั่งเขมรมีการนำบ้านคนมาตั้งประชิดชายแดน การตั้งฐานทหารของเขมรจึงใช้บ้านคนอาคารเป็นฐานทหาร ที่ตั้งยิงอาวุธและศูนย์ควบคุมอาวุธ ใช้ประชาชนเป็นโล่ด้วยครับ ข้อที่ 2 จากข้อ 1 การปฏิบัติการของไทย
แผนการเดินทาง
เราใช้หลักป้องกันตนเอง และเมื่อพิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจน ว่าจะมีภัยคุกคามกำลังจะเกิดขึ้น
ผมจะเดินทางจากบ้าน
เราจึงต้องทำลายภัยคุกคามนั้นข้อที่
28 29เนี่ย
3 จากข้อ
ก็
2 นั่นหมายความว่าถ้าภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้อยู่ที่บ้านใคร
เนี่ยตอนนี้ นะครับเช้าประมาณ ว่า
เราก็ทำลายภัยคุกคามนั้น
จะไป เช้า
ข้อ 4 จากข้อ 3 อาวุธยิงระยะไกลของเขมรก่อนหน้านี้
ก็น่าจะสนาม
ใช้ป้องกันฮุนเซนที่พนมเปญถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่าจะเป็นภัยคุกคามในระยะเวลาอันใกล้ เราก็ทำลาย ข้อ 5 จากข้อ 4 เมื่อฮุนเซนรักตัวกลัวตายก็มีความจำเป็น ที่ต้องขยับอาวุธยิงระยะไกลนั้น ให้ห่างจากตัวเองไว้ ข้อ 6 จากข้อ 5 เพราะปัจจุบันฮุนเซนกำลังตกที่นั่งลำบากทั้งศึกภายในและภายนอก ที่สั่นคลอนอำนาจของฮุนเซน ข้อ 7 จากข้อ 6 เราจึงไม่เห็นพี่เลี้ยงจากต่างประเทศออกตัวแรง เพื่อปกป้องเขมรเท่าครั้งก่อน ข้อ 8 จากข้อ 7 เพราะถ้าประเทศใดออกตัวปกป้องเขมรก็เท่ากับเห็นด้วยกับสแกมเมอร์ ตามด้วยข้อ 9 จากข้อ 8 จึงเป็นการบีบให้ฮุนเซนต้องกลายเป็นหมาใกล้จนตรอกที่จะเลือกวิธีสกปรกตามสันดานเดิม ด้วยการยิงระยะไกลทำร้ายประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ และจะอ้างว่าทำลายที่ตั้งทางทหารของไทย ข้อสุดท้ายครับ ข้อ 10 จากข้อ 9 เขมรก็เลยจะอ้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะทหารไทยไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ และเราทำการรบด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นทหารตามข้อ 1 นะครับ นอกจากนี้เสเบิร์ตยังโพสต์เอาไว้ล่าสุดอีกอันหนึ่งครับ ระบุว่าข้อความฝากถึงฮุนมาเน็ตลูกฮุนเซน ทหารไทยรบด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร เรายึดหลักการรบตามกติกาของสุภาพบุรุษในสนามรบธงชาติคู่ศึกเราแห่งอะไร
เพจฝากเอาของ
กล่าวอ้างว่าถ้ายังไม่มีการดำเนินการเอาผิดกับกองทัพ
เดี๋ยว
วันนี้กองทัพไทย
ผมหยิบขึ้นไปให้
วันนี้กองทัพไทยก็อาจจะทำแบบ
อุ้ย คนมารอกัน คนมาเยอะขนาดนี้เหรอ คนมากันแล้วนะ คนมากันแล้วนะเนี่ยทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาขายอะไร รอนะ
ดีค่ะ แม่จะนั่งไงเลยไหมล่ะ
แม่สวัสดีครับ
หรือว่าจะนั่งโซฟา
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ วันนี้ไข่มุก ไข่มุกอันดามันต้องแม่กูแล้วล่ะ
อุ้ยใคร สุนัขอะไรสุนัขอะไรอ่ะ
ไข่มุกอันดามันต้องแม่กูแล้วล่ะ ไข่มุกหมดอันดามันแล้วกู
เอานี่ไว้เลิศจัดตรงนี้เหรอ จริงหรือเปล่า เออเอานั้นอ๋อ อ๋ออ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ได้
นี้กับประเทศอื่นที่เล็กกว่าและอ่อนแอ ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนี้ ไปกันใหญ่แล้วมาลี ยับกัมพูชายื่นคำร้องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้ดำเนินการเร่งด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยกัมพูชาอ้างว่ามีการโจมตีด้วยอาวุธที่ไร้เหตุผล และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆกล่าวหาว่าไทยละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงปฏิญญาสันติภาพที่มีอยู่กัมพูชาถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงในภูมิภาคนี้และการโจมตีของไทยยังคุกคามไปที่เขตพลเรือนและสร้างความเสียหายให้กับแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมกล่าวหาว่าไทยโจมตีพลเรือนอย่างจงใจและไม่ได้เลือกเป้าหมายรัฐบาลกัมพูชาขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประณามการกระทำของไทยและ
เรื่องของมึง ทีไอ้เหี้ยไม่หมอบเลย จบจบแยกย้ายสู้ไม่ได้วิธีทางไหนก็ได้วิธีไหนได้
ที่ญี่ปุ่นโดรนสังหารที่
มันฝนตกไหม
ทุกคน
ที่บอก
ก็จะได้
ได้ไหน งดไทยอีกแล้วรู้สึกยังไง
ก็ เสียใจอยู่แต่ว่าก็ตามหน้าที่แหละ เขาเป็นทหารเอง เขามีหน้าที่รักษาชาติ ปกปักปกป้องอธิปไตยของเราไป
บอก
หมดแล้ว ค่ะดูทหารไทยสูญเสียไปแล้วตามรายงานล่าสุดนี่คือ 9 นายด้วยกันนะคะ นายที่ 9 ได้เปิดรายชื่อออกมาแล้วค่ะ
พลทหารธนกร
นายกอนุทินยืนยันคำเดิมครับ ไม่มีการหยุดยิง ส่วนพี่เล็กวาสนานาน่วมวันนี้โพสต์บอกว่าทั้ง F16